สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะแนะนำการ Export ข้อมูลนะคะ ออกจากตัวกล้องค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกล้อง Total Station ยี่ห้อ Trimble รุ่น M3 นะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราทำการเลือก job งานที่เราต้องการจะนำออกก่อนนะคะ ค่ะ โดยกดเข้าที่ Job นะคะ แล้วก็เลือก Open Job ค่ะ ค่ะ เมื่อเราเลือก job งานได้แล้วนะคะ ก็ให้เรากด Enter ค่ะ ค่ะ จากนั้นกดเข้าที่ Job ค่ะ เลือก Import Export นะคะ ค่ะ ก็เลือก Export Fix Format นะคะ เพื่อเลือกชนิดข้อมูลที่จะทำการ Export ออกค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ตัวกล้องนะคะ ก็จะให้เราเลือกนามสกุลของไฟล์ที่เราจะนำออกนะคะ ว่าต้องการให้ออกไปในรูปแบบไหนนะคะ อย่างอันแรกนะคะจะเป็นไฟล์นามสกุล .csv นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราสามารถนำไปเปิดกับ Excel ได้เลยนะคะ ค่ะ หรือว่าถ้าเราต้องการจะนำข้อมูลไปเปิดกับโปรแกรม AutoCAD นะคะ ก็ให้เรากดเลือกลงมายังตัว DXF ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นนามสกุลสำหรับเปิดกับโปรแกรม AutoCAD ค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็จะเลือกเป็น CSV นะคะ เพื่อที่เราจะไปเปิดกับ Excel ค่ะ ค่ะ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วกด Accept ค่ะ กด Yes นะคะ ค่ะ จากนั้นก็กดโอเคค่ะ อันนี้ข้อมูลก็ถูกคัดลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้กด Exit นะคะ กลับมายังหน้าหลักค่ะ เพื่อที่เราจะนำข้อมูลที่เราคัดลอกไว้เมื่อสักครู่นะคะ ลงแฟลชไดรฟ์ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับตัวกล้องก่อนนะคะ โดยช่องเสียบแฟลชไดรฟ์จะอยู่ด้านข้างตัวกล้องนะคะ ค่ะ เมื่อเสียบแฟลชไดรฟ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เข้าที่ไฟล์ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ตัวข้อมูลที่เรา Export ออกมานะคะ จะอยู่ที่โฟลเดอร์ Trimble Data นะคะ ค่ะ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าที่โฟลเดอร์นะคะ ค่ะ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ไฟล์งานค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ ค่ะ ไฟล์งานที่เราทำการให้ Export ออกมาเมื่อสักครู่นะคะ จะออกมาในรูปแบบของไฟล์ CSV นะคะ ค่ะ แล้วก็ทำการคลิกค้างไว้ที่ไฟล์นี้นะคะ แล้วก็เลือก Copy ค่ะ ค่ะ แล้วก็กดกลับไปนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะเลือกที่ไอคอน Hard Disk ตัวนี้นะคะ หรือว่า Flash Drive ของเราค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ ค่ะ แล้วก็คลิกตรงพื้นที่ว่างบนหน้าจอนะคะ ค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่งเพจค่ะ ก็จะเข้ายังแฟลชไดรฟ์นะคะ เราสามารถนำแฟลชไดรฟ์ไปเสียบกับคอม แล้วก็เปิดกับโปรแกรม Excel ได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจในตัวกล้องนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมกล้องที่ร้านกล้องสำรวจระยองได้นะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะที่ @ryi99 ค่ะ และฝากติดตามคลิปอื่นๆของพวกเราด้วยนะคะ ที่ช่องทางเพจ Facebook กล้องสำรวจระยองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ